สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติ และประเภทของอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ชมุก สร้างศรีวงศ์อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับหน้าที่ของไขมันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลายคนคงเคยอาจได้ยินมาบ้างนะคะว่าการมีไขมันสะสมในร่างกายมากเกินไปเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดโรคต่างๆ ตามมามากมาย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไขมันกันค่ะ อาจารย์คะ ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงนะคะว่าไขมันคืออะไรคะ
ค่ะ ก็ไขมันนะคะ ไขมันเนี่ยจะเป็นหนึ่งในกลุ่มของอาหารหลักห้าหมู่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในตัวไขมันเนี่ยก็เป็นสารอาหารสำคัญหนึ่งในสามอาหารสารอาหารสำคัญสามชนิดนะคะ ที่เป็นแหล่งของพลังงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเราจะพบไขมันในรูปแบบของอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันพืช น้ำมันจากสัตว์ที่เราเอาไว้ใช้ในการประกอบอาหารต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการผัดการทอดต่างๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะพบในลักษณะของเนยก็จะเป็นไขมันส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หรือมาการีน แม้กระทั่งในส่วนของอาหารที่มีจำพวกของกะทิ กะทิก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นในส่วนของพวกถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เป็นกลุ่มของอาหารที่อยู่ในประเภทของไขมันเหมือนกันค่ะ
ค่ะ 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 อาจารย์คะ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยไขมันมีหน้าที่อะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็จริงๆไขมันนะคะ ก็จะมีหน้าที่มากมายหลากหลาย ซึ่งมีความสำคัญต่อร่างกายมนุษย์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของหน้าที่แรกของไขมันนะคะไขมันจะเป็นส่วนสำคัญในเซลล์
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ในเซลล์นะคะ
ค่ะ
โดยในเซลล์ร่างกายไม่ว่าจะเป็นจริงๆเราก็คงจะทราบกันนะคะว่าในเซลล์ร่างกายก็จะมีเซลล์หลากหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเช่นเซลล์สมองหรือเซลล์ผิวหนังต่างๆ
ค่ะ
โดยไขมันเนี่ยจะอยู่ในเซลล์เกือบทุกชนิดที่อยู่ในร่างกายนะคะ
ค่ะ
ส่วนหน้าที่ที่สองของไขมันนะคะ ที่มีความสำคัญก็คือไขมันจะช่วยในเรื่องของการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ในที่นี้หมายถึงว่าไขมันเนี่ยจะเป็นคล้ายๆตัวที่เป็นฉนวนป้องกันความหนาวเย็น
ค่ะ
เหมือนเช่นตัวอย่างที่เวลาถ้าเราเจอในอากาศหนาวๆเราต้อง
อืม ค่ะ
มีการสวมเสื้อกันหนาวเพื่อป้องกันความหนาวเย็นปะทะเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของไขมันที่อยู่ในเช่นในชั้นใต้ผิวหนังร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ก็มีส่วนสำคัญในการช่วยป้องกันไม่ให้ความร้อนในร่างกายสูญเสียออกมา ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไม คนที่มีรูปร่างผอมๆมักจะมีความรู้สึกหนาวได้เร็วกว่าคนที่รูปร่างท้วมหรืออ้วนขึ้นมาหน่อยก็เพราะด้วยความที่ว่าคนรูปร่างอ้วนหรือท้วมนั้น
ค่ะ อืมง่าย ถ่วม อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะมีปริมาณไขมันชั้นไขมันค่อนข้างจะมากกว่าคนที่มีรูปร่างผอมนะคะ
ไขมัน อืม ค่ะ
ถัดมานะคะหน้าที่ถัดมาก็คือในส่วนของไขมันจริงๆแล้วไขมันเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบเล็กๆเป็นองค์ประกอบรวมกันอยู่ขอพูดในส่วนของประกอบที่สำคัญตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะก็คือองค์ประกอบที่เรียกว่ากรดไขมัน
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรดไขมันโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกรดไขมันที่จำเป็นนะคะหน้าที่ในส่วนของกรดไขมันที่จำเป็นเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างของเซลล์หรือเช่นช่วยในการสร้างเซลล์ในกลุ่มของเซลล์สมอง
อืม
ซึ่งกรดไขมันที่จำเป็นตัวนี้จะมีความสำคัญมากๆสำหรับเด็กทารกที่ก่อนที่จะคลอดออกมาค่ะ
ค่ะ
กรดไขมันที่จำเป็นทั้งหมดที่
ค่ะ
ที่ร่างกายคนจะได้รับก็จะมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะคะ
ค่ะ อะไรบ้างคะ
ชนิดแรกก็จะคือกรดที่เรียกว่าลิโนเลอิกนะคะ
อืม
ลิโนเลอิกหรือบางทีเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินง่ายๆก็คือที่เขาเรียกว่าโอเมก้าหกหรือโอเมก้าหกนะคะ
อะฮะ โอเคค่ะ
ตัวถัดมานะคะกรดไขมันที่จำเป็นตัวที่สองก็คือลิโนเลนิก
Linolenic ค่ะ
จะต่างกันนิดนึงนะคะอีกกับนิกลิโนเลนิกเนี่ยก็คือจะเป็นพวกที่เราเรียกว่าโอเมก้าสามหรือโอเมก้าสี่อันนี้น่าจะได้ยินบ่อย
ค่ะ อ๋อ โอเคอันนี้จะได้ยินบ่อยกว่าค่ะ
นะคะ
ใช่
ตัวสุดท้ายก็คืออะราชิโดนิกนะคะก็จะเป็นกรดไขมันที่จำเป็นทั้งหมดสามชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้ต้องรับประทานอาหารเข้าไปเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้หน้าที่ถัดมานะคะหน้าที่ตัวนี้ก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิตามินบางชนิดที่ร่างกายต้องรับประทาน
ค่ะ อ๋อ
ต้องรับเข้าไปในร่างกายนะคะวิตามินกลุ่มพวกนี้เป็นวิตามินที่มันจะละลายได้เมื่อมีไขมันเข้าสู่ร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วิตามินในที่นี้ก็ได้แก่วิตามิน A D
ค่ะ อีเค
E และ K นะคะอาจจะเคยได้ยินสมัยเด็กๆนะคะทีนี้มีความสำคัญยังไงก็คือถ้าสมมุติว่าร่างกายคนที่ต้องการลดน้ำหนักมากๆไม่พยายามเลี่ยงรับประทานอาหารที่มีไขมันทั้งหมดเข้าไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ <clears throat> ค่ะ
โอกาสที่จะทำให้ร่างกายขาดพวกวิตามินกลุ่ม A D E K
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราประทานสมมติว่าเรากินอาหารกินอาหารเสริมก็ได้หรือว่าอาหารที่มีวิตามิน
ค่ะ
A D E K มากก็จริงแต่ถ้าร่างกายมีไขมันไม่เพียงพอไม่สามารถไปละลายได้ร่างกายก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทั้งหมดไม่ได้นะคะ
ค่ะ ดูดซึม อืม ดูดซึมไม่ได้ อืม ค่ะ
แล้วก็หน้าที่สุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ไขมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนหรือพูดง่ายๆคือไม่เป็นกรดอะมิโนออกมา
อืม
กรดอะมิโนก็คือโมเลกุลเล็กของโปรตีนนะคะโมเลกุลเล็กสุดของโปรตีนในกรณีที่ร่างกายต้องการในที่นี้ก็คือร่างกายต้องการยังไงในลักษณะที่
ค่ะ
เราเจอภัยพิบัติต่างๆนะคะหรือในประเทศที่มีสงครามหรือประเทศที่มีการขาดแคลนทางด้านอาหารอาจจะโดยเฉียบพลันหรือก็ตามจากร่างกายปกติที่มีไขมันอยู่เยอะก็อาจจะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็เลยต้องดึงไขมันออกมาเพื่อให้ใช้ได้เพียงพอนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ไขมัน อ๋อ นั่นนั่นหมายความว่าจะเกิดขึ้นในกรณีที่ร่างกายไม่สามารถรับอาหารได้โดยตรง
ใช่ค่ะ
ก็จะถึงจะดึงไขมันที่มีสะสมอยู่มาใช้นะคะ
ต้องค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของไขมันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชมุกสร้างศรีวงศ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ